เอฟ ซี kaison Channel ท่านผู้ชมทุกท่านครับ พามาชมเทคนิคการปลูกต้นทูน ให้แตกกอต้นสวยต้นใหญ่นะครับ โดยการปลูกในกระถางที่เราหมักดินเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ยกดินขึ้นเป็นกระถางครับ เท่ากับอิฐบล็อกก้อนหนึ่งครับ แบบนี้ครับ ต้นทูนก็จะแตกกอต้นใหญ่ครับ สวยงามครับ เอฟ ซี ครับดูเนี่ยปลูกแค่ต้นเดียวครับ แต่เมื่อแตกกอแล้วโอ้เยอะมากครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจเทคนิคก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ การปลูกต้นทูนให้แตกกอแบบนี้ครับ เอฟ ซี บางท่านจะถามว่าต้นทูนเอาไปทำอะไรกินครับ ต้นทูนนี่เป็นพืชตระกูลพวกบอนนะครับ แต่ว่าต้นทูนนี่สามารถกินดิบได้นะครับ ไม่คันนะครับ ไปปอก ไปตำเหมือนส้มตำครับตำเหมือนกับตำสายบัวนี่ได้เลยครับนี่ครับ รสชาติคล้ายกรอบด้วยครับ หรือว่าเอาไปแกงส้มครับเนี่ยครับแกงส้มปลาใส่ต้นทูนนี่จะสุดยอดมากครับ แล้วเครื่องแกงเด็ดๆเนี่ยโอ้โหใส่กับต้นทูนเนี่ยสุดยอดครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจ kaison Channel ด้วยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จมีความสุขในการทำเกษตรนะครับ สวัสดีครับ